ศิษย์ข้า
ครับอาจารย์
สถานที่ตรงหน้านั่นมันคืออะไร
หือ
ฝ่าบาททรงเสด็จแล้ว
ผู้ชายผู้ชายมากับสัตว์เลี้ยง
ดูไงเป็นสัตว์เลี้ยงเดี๋ยวจะฟาดให้เกลี้ยงเลย
กลัวซะที่ไหน
คือว่าสีกา นี่ข้าอยู่ที่ไหนเหรอ
ดินแดนสตรีแห่งซีเหลียง
พระถังซัมจั๋ง เจ้าจะเลือกรักเพียงแค่นาง หรือจะเมตตาสรรพชีวิตล่ะ
ท่านอาจารย์หงอคงมาแล้ว ไซอิ๋วสามตอนศึกราชาวานรตะลุยเมืองแม่ม่ายหนึ่งมีนาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์